เขา ว่าอยู่เมืองนอกสบาย เขา ว่าอยู่เมืองนอกสบาย ใคร ว่าอยู่เมืองนอกสบาย ใคร ว่าอยู่เมืองนอกสบายนัก
What's up guys, welcome to tenstory ครับ episode นี้ตามสัญญากันเลยนะครับ ที่บอกกันไว้ว่าจะพามาเที่ยว chicago นะครับ my hometown นะครับ แต่ผมไม่ได้มาคนเดียววันนี้ ผมมีน้องสาวมาอีกหนึ่งคนจะมาพาทุกคนไปเที่ยว เพราะว่าผมคิดว่าหลาย ๆ คนคงเบื่อหน้าผมแล้วแหละผมยังเบื่อหน้าตัวเองเลยอ่ะเดี๋ยวดูซิวันนี้ผมมากับใคร
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
หน้าคุ้นกันไหมคนเนี้ยแนะนำตัวเองหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ ตั๊กแตนค่ะ
takkatan มาทำอะไรอยู่ที่ chicago เนี่ย
มาเที่ยวค่ะ มาเยี่ยมพี่สาว
มาเที่ยว อ๋อมีพี่สาวอยู่ที่นี่เหร่อ
ใช
อ๋อ แล้วนี่คือครั้งแรกมา chicago ครั้งแรกใช่ไหมน้องตั๊กแตนนี่อยู่เมืองไทยนี่ก็เป็นพิธีกรเหมือนกันนะนี่มือเรียกมืออาชีพมาเลยวันนี้อยู่เมืองไทยเป็นพิธีกรอะไรมีเคยทำอะไรมาก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นเออเคยทำรายการ รายการบ้าน รายการท่องเที่ยว รายการพาเที่ยว
อืม อ่า
รายการโลกใบใหม่ by เมืองไทย .com ค่ะ
อ่า แล้วก็มีตำแหน่งด้วยใช่ไหม
<laughs> มีตำแหน่งพ่วงท้ายนามสกุล
พ้นทาย
เป็นตั๊กแตน FHM Girl Next Door ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ
FHM ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยตั๊กแตน
ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ skydeck นะคะ ตึก willistower ค่ะเป็น
Willis Tower อ่า
เป็นหนึ่งในที่เที่ยวของ chicago
ใช่ก็คือไฮไลท์เลยที่เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาชื่อว่า Sears Tower
อืม
แต่ตอนหลังมาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Willis Tower นะ
อืม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน
ใช่
เมื่อก่อนมันเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลก
เห็น อ่า เห็นบอกว่าครองตำแหน่งมาถึง
อ่า
สามสิบห้า ปีเลยทีเดียว
อืม เย่ตอนนี้ยังต่อแถวอยู่นะครับ
ยังคงต่อแถว
เข้ามาก็จะไปซื้อบัตร ก็ถ้า นี่ขนาดวันจันทร์นะ เช้าเลยเรามาในสิบโมงนี่ <coughs> นู่นนี่มาก็จะครึ่งชั่วโมงละ
ยังคงต่อแถวกันอยู่
ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่มันจะเร็วขึ้น ก็ซื้อบัตรออนไลน์ ไม่ก็อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า City Pass
อ๋อ ก็จะเข้าได้ทุกที่ใช่ไหม
City Pass ใช่ City Pass มันรู้สึกแบบ ร้อยเหรียญมั้งหรืออะไรเงี้ย แล้วก็เลือกก็ได้ห้าที่ใน chicago ว่าจะไปที่ไหนบ้าง เอออะไรอย่างเงี้ย กลัวความสูงป่ะ
กลัว
จริงอ่ะกลัวความสูงด้วย อ้าว สวยแล้ว ไงขึ้นมาข้างบนแล้วชั้นร้อยสามสวยไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยรอบๆเดินไปเห็นวิว
สวย
chicago
ใช่ อ๋อฝั่งนี้
ทั้งสี่ทิศ
ฝั่งนี้เป็นฝั่งทะเล
อ่า ใช่
เป็น Lake Michigan ค่ะ
Lake Michigan เป็นทะเลสาบนะ
อ่า
ไม่ใช่ทะเลจริงๆไม่มีไม่มีคลื่นแต่คลื่นมันมาว่า
<laughs> แต่คลื่นแรงมากนะ
เพราะว่าที่ chicago เขามีฉายาว่าอะไร
Windy City
ใช่ เป็นเมืองแห่งลมนะ ลมแรงมาก อ่าดูฝั่งนี้กัน
สวยมาก
ขณะนี้ก็น้องตั๊กแตนของเราก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับขาเริ่มสั่นแล้วนะครับ
เฮ้ยขาสั่นเพราะว่ามันมองข้างล่างแล้วมันก็แบบมันน่ากลัวมาก
กลัวความสูงเลยรถไฟเหาะไม่ฟอรถไฟเหาะ
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นตอนนี้เรามาอยู่ที่พวกคนมันต่อแถวกันก็จะมองเห็นเนี่ย ไอเนี่ยไอเนี่ยครับ ledge เห็นไหมคนมันก็จะออกไปยืนนี้ อ่านั่งลงไป โอ้โหใช่ไหมโอเค โอเคตอนนี้ก็มาอยู่บน the ledge แล้วนะครับนี่ก็
ใช่ค่ะ
มองลงไปชั้นร้อยสามนะครับ เห็น Chicago River ตอนนี้น้องตั๊กขาสั่นมาก
ไม่กล้ามองลงไปข้างล่างเลยอ่ะมัน
สุดไหม
มันสุดมาก
ปล่อยเซลฟี่ไปตอนนี้ เราก็ต้องใช้เวลา เราต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะคนต่อแถวกันเยอะมากเราก็ทำอะไรกันนะไม่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็มาดูด้วยตาตัวเองใครมาถึง chicago แล้วต้องมา ตอนนี้ก็ออกจาก willistower มาเราอยู่บนถนนแจ็กสัน
อ่าฮะ
นะครับ ก็จะเดินลง East ไปเรื่อยๆ ลงไปทาง Lake Michigan เพื่อที่จะมุ่งหน้าไป
ไปไหนนะ
Millennium Park
มิเลเนียมพาร์ค
โอเค ก็ใช้เวลาเดินประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ก็ อากาศดี ลมไม่แรงไม่หนาวด้วยไม่ร้อนด้วยแดดดีแต่ไม่ร้อน
ใช่
คือเดินได้อะไหวไหม
ก็ โอเคนะ
เห็นตั๊กออกกำลังกายประจำอยู่แล้ว
ก็ออกนะ
ปกติใช่ไหม
อ่า
ถ้าเข้าไปดูใน Instagram น้องตั๊กก็จะ
<laughs>
เออาโชว์ซิกแพคเออาโชว์ซิกแพค เดินลงมาจากเมื่อกี้ willistower บนแจ็คสันก็มาเจอร้านนี้
ใช่ค่ะ ร้านนี้
ร้านอะไร
Garrett Popcorn
ที่เมืองไทยมีแล้ว
ที่เมืองไทยเพิ่งมี แต่ว่าเมื่อก่อนตอนจำได้ตอนที่กินแรกๆ คือต้องแบบอะไรนะ ต้อง pre-order มาจากสิงคโปร์เพราะว่า shop แบบคนต่อคิวยาวมาก
อ๋อ
แล้วก็มันเป็น popcorn ที่อร่อยมาก แล้วก็คือฮามากในไทย วันนี้มาถึงที่ original ใช่ไหมคะ
ต้นกำเนิดเลยครับ Garrette Popcorn อยู่ที่
โอ้
chicago นี่เลย กิสตักสั่งอะไรไป
สั่งสั่ง garrette mix ค่ะเป็น
อ๋อเป็นรวม
mix ใช่ เป็นรวมระหว่างชีสกับคาราเมล
อืม แต่นี่เขา
แต่ว่าอันนี้เป็นรสใหม่เลย ที่ไทยยังไม่มีแน่นอนเป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ popcorn เนี่ยมาลองอร่อยไหม
อืม อร่อยอ่ะ
ชิมสิ
มันเป็นมันเป็นแบบ เหมือนเป็นแยมสตรอเบอรี่แท้ๆ แล้วก็มาคลุกกับ
อืม
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
ต้องลองค่ะ
เปลี่ยนใช่ไหม แล้วก็นี้เดินมาถึงบน
<laughs>
Michigan Avenue แล้ว
ใช่
ก็เป็นเส้นหลักถนนเส้นหลักใน downtown chicago ก็จะมีที่ต่างๆ
ค่ะ เฮ้ย
และทางด้านขวามือของเราก็คือ
คืออะไรอ่ะ
Art Institute of Museum Chicago ก็คือพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพวกศิลปะ
อืม
ลองแวะไปดูหน่อยไหม
ได้ค่ะ
ใน chicago เนี่ยมันจะเป็นเมือง Art Music แล้วก็เป็น museum เยอะมาก มี museum เป็นสิบกว่าอันเลย แต่พี่เทนอยู่นี่มาสิบกว่าปีไม่เคยเข้าสักอันเลย
จริงเหรอ
เออ ค่าเข้า ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็น chicago หรือ
เป็น resident
Resident ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็เป็น Illinois Resident นี่ ยี่สิบสอง เหรียญ อย่างพี่เทนก็ ยี่สิบ เหรียญ ตักก็โดน ยี่สิบห้า แต่ถ้าซื้อไอ้ Chicago City Pass ก็มาดูนี้ได้ด้วย
ก็จะได้เข้าฟรี
ไม่ฟรีนี่เสียตังค์รวมไปแล้วไง
เอ้า ก็ก็รวมไปในนั้นใช่ไหมไปดู
ใช่ แต่ว่า
museum
เราว่าเราไปอีก museum ดีกว่าวันนี้พี่เทนจะพาไปอันใหญ่กว่า
โอ้
นะ
เห็นเขาบอกว่าต้องมาเลยใช่ไหม
ใช่เลย เดี๋ยวเราไปที่นั่นดีกว่า
ได้ อ้าว เย็น
ตอนนี้ก็เดินมาบล็อกเดียวจากไอ Art Institute เมื่อกี้นะ
ค่ะ
ก็จะมาถึง Millennium Park
ใช
ที่เราอยู่กันตรงนี้เลย
่
จุดแรกก็คืออันนี้เขาเรียกว่า Face Fountain
อืม เป็นน้ำพุที่มันจะมีแบบคล้ายๆเป็นไอ
อ่า
ดีอ่ะ ที่เป็นแบบเป็นหน้าคนแล้วก็
ใช่ แต่ตอนนี้แดดมันแรงมันมองไม่เห็นเออแล้วมันก็จะปล่อยตรงปากมันก็จะพ่นน้ำออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันตั้งเวลาเดี๋ยวดูสักพักนึงแบบตรงปากตรงตาตรงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไง
อ่า แล้วก็เนี่ยพ่อแม่ก็ชอบหลอกลูกๆบอกว่าพามาเล่นสวนน้ำเนี่ย
อ๋อ
ใส่ชุดว่ายนงว่ายน้ำกันเล่น
โอ้ ย
จริงจังเล่นกันแบบจริงจังมาก
และตอนนี้นะคะเราก็จะไปหาพี่ bean กัน
มิสเตอร์ bean นะ
ไม่ใช่เพราะมันหน้าตาเหมือน bean แล้วที่นี่เขาก็เลยเรียกสั้นๆกันว่าเป็น bean ของ chicago
เป็น bean ทัวร์ครับก็กลายเป็นสัญลักษณ์อันใหม่แล้วของ chicago ประจำเมืองใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปคู่กับไอ้นี่แหละ
ใช่ จะบอกว่ามันน่ารักมาก
จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เรียกว่า bean รู้ป่ะ
เรียกว่าอะไรอะคะ
มันเรียกว่า cloudgate
ว้าว
cloudgate คือ cloud ที่แปลว่าเมฆ
อ๋อฮะ
อ่าก็คือเงาที่สะท้อนลงไปมันจะเห็นเมฆบนท้องฟ้า แล้วก็เห็นตึกของ chicago reflection ของมัน
อืม
อ่ะให้คนอื่นดูบ้างว่าเป็นไงแหว
อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนถ้าเท่าที่สังเกตนะคะ ถ้ามาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเห็นวิวเมือง chicago อีกมุมหนึ่งแต่ถ้าไปอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นเป็นอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน จะบอกว่าทั้งสี่ด้านหน้าตาไม่เหมือนกัน บอกว่าเจ๋งมาก
ชอบมุมไหนมากที่สุด
ชอบมุมนี้เพราะมุมนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะเห็นวิวเมืองอีกฝั่งหนึ่งทั้งหมดเลยแต่มันอยู่ในลูกกลมๆ มันก็แล้วแต่คนจินตนาการเอานะคะฝั่งนี้มันก็จะเป็นอีกลูกหนึ่ง จะไม่เหมือนถั่วแล้วถ้าอีกฝั่งนึงก็จะเป็นถั่ว
แล้วก็ถัดจาก Beans เมื่อกี้ต่อลงมาเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็นี่ J. Pritzker Pavilion
อ๋อ
ก
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
็ เดี๋ยววนไปให้ดูวันนี้
โอเค
เขาให้เข้าปะให้ให้ให้
เอ้ยเจ๋ง
โอเคก็มันเป็นที่ไว้สำหรับเล่นแสดงคอนเสิร์ต เล่นแสดงดนตรีเนี่ยเจ๋งมากนี่เขาก็กำลังเซตอยู่ก็คือมันก็จะเป็นเรียกว่าฟรี
อืม เฮ้ย
ตรงนี้คือ free festival เวลาเขามีการแสดงดนตรีมีอะไรมีทุกอาทิตย์ ทุกวันอังคารมั้งเขาจะมีเป็นแบบว่าเหมือนฉายหนังกลางแปลงอะคนมาดูหนังเก่าๆ มาก็ตรงนี้เป็นฟรีเป็น park สวนสาธารณะคนใน chicago ในเมืองก็จะมา hang out กันทำอะไรวะ
<laughs> จับโปเกมอน
ไหนดูดิ
นี่นี่นี่ได้ตัวใหม่ด้วย เดี๋ยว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 ที่นี่ที่นี่ที่นี่ค่ะ
ที่
มีตัว ประหลาดเยอะ
Millennium Park
ใช่ นี่เป็นตัวใหม่ นี่น่ารัก <laughs> ตอนนี้เกมนี้กำลังฮิตกันอยู่ที่นี่นะคะ ใครมาที่นี่ต้องมาจับโปเกมอนที่ที่ america
ไม่เข้าใจ เกินวัย
<laughs>
จาก Millennium Park ก็เดินต่อไปอีกนิดนึง
ค่ะ
เราจะไปที่มันเป็นสวนสนุกเพิ่งสร้างใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วเองมั้ง
อืม
เออทำมาให้เด็กๆเล่นฟรีด้วยเจ๋งมากเดี๋ยวไปดู
อันนี้ก็เล่นได้ฟรีสิ
อ่า ต้องวัดส่วนสูงก่อน
<laughs> ส่วนสูงไม่น่าถึงอะค่ะ
เนี่ยเจ๋งมากครับลานคอนเสิร์ต
อ๋อ ตรงนี้
Maggie Daley Park
Daily Park
ที่นี่มันจะแบบว่าเวลาพวกสถานที่ที่มันตั้งชื่อเนี่ย มันจะตั้งชื่อตามคนลงทุนอะคนให้ตังค์คนสร้างอะเออเหมือนแบบ
อ่าฮะ
willistower นะ เมื่อกี้ไอเจ
อันนี้คนสร้างน่าจะชื่อแม็กกี้ชัว
Pritzker ชื่อ Maggie ใช่ Maggie Daley ก็มี climbing walls นะครับ ปีนกำแพงมินิกอล์ฟ snack kiosk แล้วก็จะมีสนามเด็กเล่น บางอย่างก็ฟรี
อ๋อ
บางอย่างก็เสียเงินอะไรอย่างนั้น
แต่ถือว่าเป็นสนามเด็กเล่นที่ใหญ่มาก
อ่ะเข้า ใหญ่
แต่
ก็เพราะว่า
มีเทนนิสคอร์ตด้วย
ใช่ ก็คือใน chicago เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นในเมือง downtown ใช่ไหมพื้นที่มันมันน้อย
อ่าฮะ
มันไม่เหมือนแบบบ้านที่อยู่นอกเมืองที่เขามีสนามเด็กเล่นให้ลูกวิ่ง
อืม อ๋อ
คนที่อยู่ในเมืองกันก็จะอยู่ตามคอนโดตามตึกสูงๆ
อ่าฮะ
มันก็จะไม่มีพื้นที่ให้เล่น city เขาก็ต้องสร้างเป็นอย่างเงี้ยสวนสาธารณะ เพื่อให้พาเด็กๆมาได้ออกกำลังกายได้มาเล่นกันเออ
อืม ก็เหมือนเป็นสวนสาธารณะที่ใจกลางกรุงว่างั้น
ใช่ ถ้าเมืองไทยก็แบบสวนลุมสวนเบญ
เป็นเมืองไทยก็จะมีเรือเป็ดอะไรอย่างนี้
ใช่ไหม สวนจตุจักรอย่างเงี้ยไม่ใช่ <laughs> นี่เขามีอายุเห็นป่ะ
อ๋อ
เอ
สอง
สองถึงห้า เห็นไหม
เออเสียใจ อ๋ออ๋ออันนี้เล่นสองถึงห้า
นี่ก็สองถึงห้านะเขาให้เด็กเล่นจริงๆเห็นไหมไม่งั้นผู้ใหญ่มันมาเล่นก็พังหมด
ไม่เล่น
อ้าว อันนี้ all age ว่า Waveland เนี่ย
เอ้ ย
เข้าได้อ่ะ เข้าไปรู้
สนุกอ่ะ
คิดว่าแบบไม่ได้เข้ามาเล่นหรอก เข้ามาถ่ายรูปเชื่อกูป่ะ
สนุกอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
กางเกงไม่ไหล
สนุกไหม
สนุกมาก
ดีไหมสนามเด็กเล่นที่นี่
เจ๋งมาก สนุกมาก เล่นอันนี้ด้วย
เลย ทุกอย่างมันทำไว้ดีหมดอะแล้วก็สะอาด ที่สำคัญฟรี เอาอีกแล้วเด็กเด็กยักษ์มันซนอีกแล้ว
ไม่ไหล
อันนี้มันเป็นที่น้ำหนักเปล่าจ๊ะ
ใช่
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมมันไกลใช่ไหม
เราก็เอาเสบียงที่เราตุนมาค่ะมาทานกัน
garrette popcorn เป็นไงที่นี่
อร่อยมาก
original นี่ถุงเล็กไหนถุงเล็กไซส์ขนาดไหน
น้ำตาจะไหล อืม อันนี้คือถุงเล็กของเขา
นี่ถุงเล็กของที่นี่ห้าเหรียญห้าเหรียญก็ประมาณ
ใช่ เฮ้ยถูกมาก
เท่าไหร่สองร้อยไม่ถึงด้วยร้อยแปดสิบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ถ้าที่ถ้าที่อื่นเป็นมันจะมีถุงย่อยกว่านี้อีกรู้สึกว่า
ถ้า อืม
อ่ะแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วนะคะสำหรับถุงเล็กที่นี่ เราซื้อมา
มันจะ mix อะไรมั่งก็คือเป็นคาราเมลกับชีสใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเป็นรสรสที่ original ที่สุดที่คนคนนิยมซื้อกันก็จะเป็นคาราเมลกับชีสต้องผสมกันถึงจะอร่อย
อือฮึ
อืม ดูสีความเข้มข้นของชีส
Are you sure you're ready for this?
Oh yeah.